สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ก็พบกับ ผมเช่นเคยครับ ในรายการท่องโลกสหกรณ์กับคนลุง .com นะครับรายการของเราก็เป็นรายการเนื้อหาสาระที่เกี่ยวข้องกับวงการสหกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิชาการสหกรณ์ เรื่องของกฎหมายสหกรณ์เรื่องของข้อบังคับหรือว่าเรื่องของระเบียบสหกรณ์ หรือว่าเรื่องของความรู้อื่นๆนะครับที่เราควรจะมาพูดคุยกันนะครับในเรื่องของสหกรณ์ก็จะมาพบปะกันนะครับรายการของเราก็จะมาเจอกันทุกวันพฤหัสบดีนะครับ เวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ สำหรับช่องที่จะเข้ารับชมนะครับก็ เป็น ชื่อว่าคนลุง .com นะครับเขียนอยู่ข้างบนนะครับเขียนอยู่ข้างบนนะครับเป็นภาษาไทยท่านพิมพ์คำว่าคนลุง .com เข้าไปนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมรับฟังได้นะครับตั้งทางช่อง YouTube แล้วก็ทางช่อง Facebook ก็ชื่อเดียวกันนะครับคนลุง .com ก็พบกันตั้งแต่เวลา 20 นาฬิกาในวันพฤหัสทุกวันพฤหัสบดีนะครับก็จะพบกับผมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้ตั้งหัวข้อไว้นะครับ ชื่อว่า ผลการถอนหุ้นเมื่อสหกรณ์ขาดทุนนะครับก็เป็นประเด็นที่ผมได้รับโทรศัพท์นะครับจากท่านสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ท่านหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ทางปากใต้นะครับ ก็โทรกันมาหลายรอบนะครับผมก็ไม่กล้ารับนะครับกลัวจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เพราะเป็นเบอร์แปลกๆนะครับโทรมาหลายวันนะฮะ จนสุดท้ายก็เห็นว่ามันไม่น่าจะเป็นของคอลเซ็นเตอร์แล้วก็รับไป รับโทรศัพท์ก็ท่านก็ดีใจนะฮะ ที่ได้มา โทรติดแล้วก็ผมรับผมก็ถามว่า จะมาคุยกันเรื่องอะไรท่านก็บอกว่าท่าน ถือหุ้นในสหกรณ์ออมทรัพย์นะครับ ท่านปรากฏว่าณเวลานี้นะครับ ผลการสอบบัญชีของสหกรณ์แห่งนี้นะครับปรากฏว่าขาดทุนสะสม แล้วก็ขาดทุนสะสมไม่ใช่ขาดทุนธรรมดานะครับก็คือ จมหุ้นก็เรียกว่า เป็นการขาดทุนเกินหุ้นไปนะครับ ก็สมมติว่ามีหุ้นอยู่100 บาทตอนนี้ก็ขาดทุนไปแล้วนะครับ150 บาทก็ถือว่า ถ้าตามหลักของเรื่องของสหกรณ์หรือว่าการลงทุนนะครับก็ถือว่าหุ้นตอนนี้มีค่าติดลบไปแล้วนะครับ คือมีอยู่เท่าไหร่ก็ ถือว่าตอนนี้ยังเอาคืนไม่ได้นะครับเอาคืนไม่ได้ก็ ผมก็รู้สึกธรรมดาธรรมดานะครับเราคิดว่าคงจะท่านคนนี้คงจะถือหุ้นไม่มากนะครับท่านก็สารภาพตรงๆนะครับว่าท่านมีอยู่หลายล้าน นะครับในสหกรณ์แห่งนี้ก็ถือว่าท่านถือหุ้นแบบมโหฬารนะโดยปกติแล้วในการถือหุ้นในสหกรณ์ออมทรัพย์นี่ก็ถือแบบธรรมดาธรรมดานะ คนถ้าถือแบบธรรมดาธรรมดาถ้าเกษียณไปก็คงจะอยู่ที่ประมาณ800,000 900,000 ไม่ถึงล้านนะแต่ท่านนี่ถือแบบ เอาจริงเอาจังก็คือ เอาเงินของคนอื่นมาด้วยนะเอาเงินของญาติมาด้วยเอาเงินของพ่อแม่เอาเงินของต่างๆพี่น้องต่างๆก็มารวมกันมาถือหุ้นสหกรณ์ก็ตกไปตกมาก็ บอกกันสารภาพตรงๆบอกประมาณ5 ล้านกว่าบาท ตอนนี้สหกรณ์ขาดทุนแล้วทำอย่างไร นะครับให้ผมช่วยชี้แจงด้วยผมก็โทรศัพท์ไปนะโทรศัพท์คุยกันนะเป็นชั่วโมงก็อธิบายท่านเข้าใจ ก็สุดท้ายก็คิดจะฆ่าตัวตายบอกว่าแบบนี้คงอยู่ไม่ได้แล้วในโลกนี้ผมก็ปลอบใจนะปลอบประโลมให้ บอกว่าชีวิตนี้ยังสวยงามอีกเยอะนะท่านก็บอกว่าเงินก้อนนี้เป็นเงินก้อนสุดท้ายแล้วเพราะฉะนั้นผมตั้งประเด็นมาวันนี้นี่น่าตกใจหน่อยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับวงการสหกรณ์ซึ่งเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์นะครับซึ่งผล เป็นอย่างไรนะครับเราก็ จะมาฟังกันนะครับว่าสมาชิกท่านนี้จะได้หุ้นคืนหรือไม่ หรือจะได้คืนเท่าไหร่นะครับก็ จะมาคุยกันถือว่าเป็นเนื้อหาสาระที่มีประโยชน์และก็น่าจะ รับชมรับฟังได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่น ที่เราจะมาคุยเนื้อหานี้เราต้องคุยให้เข้าใจคำว่าหุ้นสหกรณ์ก่อน ให้ทุกคนเข้าใจว่าหุ้นนี้คืออะไร นะครับหุ้นนี้คืออะไรให้เข้าใจผมเมื่อรู้ว่าหุ้นแล้วเป็นอย่างไรแล้วนะครับ แล้วจะถอนมาได้ช่วงไหนจะได้คืนอย่างไรเดี๋ยวเราก็มาอธิบายกันนะครับ สำหรับหุ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นของสหกรณ์หรือว่าหุ้นของบริษัท หุ้นของห้างหุ้นส่วนจำกัดหรือหุ้นของนิติบุคคลใดๆนะครับที่มีการถือหุ้นกันนะครับหุ้นนั้นก็เรียกว่าเป็นหน่วยลงทุนนะครับเป็นการลงทุนเพื่อที่จะมอบเงินก้อนหนึ่งนะครับให้กับนิติบุคคล หรือถ้าเป็นสหกรณ์ก็คือมอบ หุ้นหรือว่าทุนในรุ่นนี้ให้กับสหกรณ์ไปทำ กิจการไปทำธุรกิจอะไรต่างๆนะครับคล้ายๆเป็นเงินลงขันถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือหุ้นก็เป็นเงินลงขันที่ให้ไปเพื่อทำการค้าทำธุรกิจนะครับ หุ้นนี้นะครับเมื่อให้ไปแล้วนะครับ เราก็ต้องเข้าใจนะครับว่ามันก็มีความเสี่ยงนะครับ ถ้าเกิดทางสหกรณ์เอาไปแล้วทำเกิด มีผลกำไรขึ้นมานะครับ ท่านก็จะได้ผลประโยชน์จากการถือหุ้นนี้ก็คือได้เงินปันผล ถ้าเกิด สหกรณ์ประสบปัญหาเรื่องขาดทุน ท่านก็ในฐานะผู้ถือหุ้นหรือว่าเจ้าของสหกรณ์ก็ต้องยอมรับ ความเสี่ยงนี้ไปด้วยนะครับก็คือ ถ้าเกิดลาออกไป เพื่อจะถอนหุ้นก็อาจจะได้ไม่ครบนะครับเช่นอาจจะถือหุ้นไป 500,000 บาทอาจจะได้คืนมา 200,000 บาท นะครับหรือบางครั้งบางคราวก็ไม่ได้คืนเลยนะครับนั่นคือ ผลของการถือหุ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้เข้าใจในเบื้องต้นก่อนนะครับเพราะเราเข้าใจแล้วว่าหุ้นก็คือหน่วยลงทุนอย่างหนึ่งนะครับที่ลงไปเพื่อให้ทางสหกรณ์ได้ไปทำธุรกิจนะครับแล้วก็สมาชิกนั้นก็ได้รับประโยชน์ เมื่อมีกำไรก็คือได้เงินปันผลแต่ถ้าเกิดสหกรณ์ขาดทุนสะสมจนหุ้นหมด อันนี้ท่านก็ต้องยอมรับ ในผลของการลงทุนนี้ด้วยนะครับ สำหรับการถือหุ้นในสหกรณ์นั้นนะครับ หลักการก็คือ ถือหุ้นได้ไม่เกิน1 ใน 5ของหุ้นที่ชำระแล้วทั้งหมด สมมติว่าหุ้นมีทั้งหมด 50,000 หุ้น นะครับท่านก็สามารถถือได้ไม่เกิน 10,000 หุ้นก็คือ1 ใน 5ของหุ้นที่ชำระแล้วทั้งหมดนั่นคือหลักการของสหกรณ์นะครับ ส่วนการถือหุ้นมากถือหุ้นน้อยเนี่ยนะครับสมาชิก1คนก็ออกได้แค่1เสียงนะครับนั่นคือหลักของสหกรณ์ก็คือ one man one vote ที่เราได้เข้าใจกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อเราเข้าใจพื้นฐานของคำว่าหุ้นของสหกรณ์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดว่าถ้าเกิดสหกรณ์ ขาดทุน เราจะได้รับผลอย่างไร สำหรับการ ถอนหุ้นของสหกรณ์นะครับก็จะกำหนดไว้ในข้อบังคับนะครับ ว่า เมื่อสหกรณ์ สมาชิกจะถอนหุ้นออกจากสหกรณ์ได้นั้นนะครับจะมีอยู่กรณีเดียวก็คือก็เรียกว่าขาดจากสมาชิกภาพนะครับก็คืออยู่ๆเป็นสมาชิกอยู่จะมาขอถอนหุ้นไม่ได้นะ จะต้องขาดจากสมาชิกภาพก่อนจึงจะมาขอถอนหุ้นได้คำว่าขาดจากสมาชิกภาพก็คือเช่นลาออก จากการเป็นสมาชิกหรือว่าตายนะหรือถูกให้ออกนี้ก็เรียกว่าเป็นการขาดจากสมาชิกภาพก็สมาชิกก็มีสิทธิ์ที่จะ ถอนหุ้นคืนได้นะครับ การถอนหุ้นคืนนี้ก็มีอยู่2แบบด้วยกัน ก็เรียกว่าถอนหุ้น ในขณะที่สหกรณ์อยู่ในสภาวะปกติ ก็คือสหกรณ์ไม่ขาดทุน นะครับส่วนอันที่2ก็คือ ถอนหุ้นในสภาพผิดปกติก็คือสหกรณ์มีการขาดทุนสะสม นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมก็จะมาคุยกันนะครับ สำหรับการถอนหุ้น ในสหกรณ์ ที่อยู่ในสภาวะปกตินี่ก็จะไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับก็คือท่านก็เมื่อท่านลาออกจากการเป็นสมาชิกหรือท่านขาดจากการเป็นสมาชิกท่านก็ สามารถถอนหุ้นได้เต็มจำนวน นะครับ ถ้าเกิดท่านไม่ได้เป็นหนี้อะไรทางสหกรณ์อยู่ต่างๆสหกรณ์ก็จะไม่ต้องไปหักอะไรท่าน นะครับท่านก็ถอนหุ้นได้เต็มจำนวนเช่นท่านมีหุ้นอยู่หุ้นละ10 บาท ท่านก็ถอนหุ้นได้ หุ้นละ10 บาทนั่นแหละนะ ถ้าเกิดมีอยู่ 1,000 หุ้นก็ 10,000 บาทก็ถอนได้ครบ 10,000 บาทนั่นคือความหมายของในสภาวะ ที่สหกรณ์อยู่ในสภาวะปกตินะครับ ส่วนในสภาวะที่จะมาคุยต่อไปนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นสภาวะที่ผิดปกติ ก็คือสหกรณ์ขาดทุนสะสม คำว่าสหกรณ์ขาดทุนสะสมก็คือ เป็นการขาดทุน ที่กินเนื้อตัวเอง นี่พูดภาษาชาวบ้านนะครับก็คือขาดทุน กินเนื้อตัวเองเช่นมีทุนอยู่ 100,000 บาท ตอนนี้ปรากฏว่าขาดทุนไปแล้ว 80,000 บาทก็คือกินเนื้อไปแล้ว 80,000 บาทหรือบางทีสหกรณ์ก็ขาดทุนกินเนื้อหมดเลยนะครับ มีหุ้นอยู่ 100,000 บาทก็ขาดทุนมากกว่านั้นอีกนะครับเท่ากับหุ้นนี่มีติดลบไปแล้วนะครับ มีหุ้นมีค่าเป็นศูนย์แล้วมีหุ้นติดลบไปอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าในสภาวะที่ผิดปกตินะครับ ต่อไปนี้เราก็จะมาคุยในเรื่องของสภาวะผิดปกตินิดหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องที่ ภาวะที่สหกรณ์ขาดทุนสะสมนะครับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2549 ขึ้นมานะครับ ก็ทางนายทะเบียนสหกรณ์ก็มีคำแนะนำออกมาก็คือให้สหกรณ์นะครับไปแก้ไขข้อบังคับไปเพิ่มเติมกฎกติกาต่างๆในการถอนหุ้นที่สหกรณ์ประสบกับปัญหาการขาดทุนสะสมนะให้กำหนดไว้ในข้อบังคับ นะครับแต่เมื่อก่อนปี 2549 ที่จำได้นะครับก็คือในข้อบังคับนี้ไม่ได้กำหนดไว้นะครับ ว่าในสภาวะ ผิดปกติคือหรือว่าในสภาวะที่สหกรณ์ขาดทุนสะสมนี่ทางสหกรณ์มีแนวทางในการ จ่ายคืนค่าหุ้นอย่างไรนี่ไม่มีนะครับไม่ได้เขียนไว้ในข้อบังคับนะครับซึ่งนายทะเบียนสหกรณ์ก็เห็นแล้วว่าอาจจะประสบปัญหาในเรื่องของการ ตัดสินใจหรือในการพิจารณาได้นะครับก็เลยกำหนดไว้ว่าถ้าเกิดสหกรณ์ขาดทุนสะสมนั้นให้กำหนดไว้ในข้อบังคับนะครับว่าจะมีการจ่าย หุ้นอย่างไรนะครับก็เรียกว่าเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราจะไม่คุยในสภาวะปกตินะครับสภาวะปกติแล้วก็บอกแล้วคือได้เต็มจำนวนนั่นแหละนะครับแต่ถ้าว่าผิดปกติเราจะได้คืนอย่างไรเพราะว่าเราก็ใจพื้นฐานก่อนว่าการเป็นสมาชิกสหกรณ์นั้นผู้ถือหุ้นนั้นต้องยอมรับนะครับผลการบริหารงานของสหกรณ์ นะครับ ที่ทำให้สหกรณ์นั้นขาดทุนสะสม จนสมาชิก ลาออกไปแล้ว ไม่สามารถได้หุ้นคืนครบตามจำนวนหรือบางครั้ง ลาออกไปแล้วก็ไม่ได้หุ้น ติดไม้ติดมือไปเลยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ น่าเห็นใจกับสมาชิกนะครับซึ่งการขาดทุนของสหกรณ์นั้นก็เกิดจากปัจจัยก็ส่วนใหญ่2ปัจจัยด้วยกันนะครับก็คือประสบปัญหาในเรื่องการทำธุรกิจที่ผิดพลาด นะครับเช่นเกิด ภาวะภัยพิบัติ นะครับหรือว่าการดำเนินงานธุรกิจที่ เจอเข้ากับ อะไรหลายประเภทเรื่องการดำเนินงานที่เป็นไปตามปกตินะครับแต่ก็มีการผิดพลาดเรื่องการดำเนินธุรกิจก็ทำให้สหกรณ์นั้นขาดทุนสะสมได้ แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้นะครับที่สหกรณ์ขาดทุนสะสมเกิดจากการทุจริตซึ่งสหกรณ์แห่งนี้ที่ผมจะมาคุยกันนะครับที่สมาชิกสหกรณ์ ประสบปัญหาและโทรมาคุยนั้นเป็น ขาดทุน เกิดจากการทุจริตนะครับของคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่สหกรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นทางนายทะเบียนสหกรณ์ก็ได้ออก คำแนะนำมานะครับว่าให้ทางสหกรณ์นั้น ไปกำหนดไว้ในข้อบังคับเลยนะครับว่าถ้าเกิดทางสหกรณ์ขาดทุนสะสม จะจ่ายคืนค่าหุ้นให้กับสมาชิกอย่างไร เพราะฉะนั้นในกรณีที่สหกรณ์ขาดทุนสะสมนะครับก็นายทะเบียนสหกรณ์ก็ได้กำหนดไว้นะครับว่าในการจ่ายค่าหุ้นคืนให้กับสมาชิกนั้นนะครับ ก็จะกำหนดไว้เป็นสูตรดังนี้นะครับว่า เมื่อสหกรณ์ขาดทุน แบบนี้นะครับก็ต้องให้ผู้สอบบัญชีรับรองงบ นะครับแล้วก็ตีมูลค่าหุ้นออกมาว่า มีมูลค่าหุ้นเท่าไหร่ซึ่งมูลค่าหุ้นนี้นะครับก็ได้กำหนดสูตรไว้ว่ามูลค่าต่อหุ้นนะครับเท่ากับทุนเรือนหุ้นทั้งหมด ลบด้วยขาดทุนสะสมคงเหลือนะครับแล้วก็บวกด้วยหนี้ทั้งสิ้นแล้วก็หารด้วยจำนวนหุ้นทั้งสิ้น ก็จะได้ค่ามูลค่าหุ้น ที่จะจ่ายคืนให้กับสมาชิกเท่าไหร่ต่อหุ้น โดยทั่วไปแล้วสหกรณ์ออมทรัพย์ก็จะมีมูลค่าหุ้นหุ้นละ10 บาท นะครับ10 บาทเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคำนวณออกมาแล้วณวันที่ท่านลาออกไปนี่มูลค่าหุ้นมันเหลือ2 บาท หรือ3 บาทท่านก็ได้คืนเท่าที่มูลค่าหุ้นที่เหลือนะครับ ท่านก็คงจะไม่ได้ ครบ10 บาท แต่ในสหกรณ์แห่งนี้นะครับ ปรากฏเมื่อคำนวณมูลค่าหุ้นมาแล้วนะครับมูลค่าหุ้นติดลบ ติดลบนั้นหมายความว่า เช่นติดลบ5นะครับสหกรณ์ติดลบ5นี่หมายความว่า ท่านมีหุ้นอยู่10 บาท มูลค่าหุ้นตัวท่านตอนนี้ตัวท่านเองก็จะเหลือ0 บาทแล้ว ท่านไม่สามารถที่จะ รับเต็มจำนวนได้ส่วนไอ้ติดลบนะครับส่วนที่ติดลบไปนี่ท่านก็คงไม่ต้องไปชดใช้นะครับ มาชดใช้ไม่ต้องไปเพิ่มเติมให้กับทางสหกรณ์หรอกเพราะว่าหลักของสหกรณ์เราในการถือหุ้นนั้นนะครับก็เรียกว่า เป็นการรับผิดในมูลค่าหุ้นที่ยังส่งใช้ไม่ครบแค่นั้นเองครับเพราะฉะนั้นท่านก็คือ ลาออกจากสหกรณ์ไปก็คือได้0 บาท ไม่ได้เงินติดตัวแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้น อธิบายเข้าใจก่อนว่าในกรณีที่สหกรณ์ขาดทุนสะสม ก็จะมีการคำนวณออกมานะครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ เมื่อสหกรณ์ขาดทุนสะสม อาจจะต้องคิดมูลค่าหุ้นออกมาว่าเหลือเท่าไหร่ นะครับแต่ถ้าเกิด ติดลบ หรือว่าเป็นศูนย์นี้ก็ถือว่าท่าน ไม่สามารถรับคืนเงินค่าหุ้นได้ในขณะนั้นนะครับ แต่ในสภาวะเช่นนี้นะครับ ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับหุ้นคืนได้นะครับต่อเมื่อสหกรณ์ดำเนินธุรกิจ แล้วก็มีผลกำไรนะครับแล้วก็ไปหักล้างขาดทุนสะสม หุ้นท่านก็จะกลับคืนมาตามปกติอาจจะต้องใช้เวลานิดผมได้บอกไว้ว่า หุ้นของสหกรณ์อาจจะกลับคืนมาต่อเมื่อสหกรณ์ได้มีกำไรขึ้นมาแล้วก็สะสมมาเรื่อยสะสมมาเรื่อยจนกระทั่งหุ้นเป็นปกติก็คือมูลค่าหุ้นเท่ากับ10 บาทเหมือนเดิม นะครับถ้าท่านลาออกไปท่านก็จะได้รับคืน เป็นเหตุที่ สมาชิกท่านนี้นะครับ ได้ลาออกจากการเป็นสมาชิก นะครับแล้วก็ทางคณะกรรมการอนุมัติแล้วนะครับ อนุมัติแล้วด้วยก็ถือว่าท่านก็หมดโอกาสที่จะรอให้สหกรณ์นี้เจริญเติบโตมีกำไรเกิดขึ้นมาแล้วก็ จนมีมูลค่าหุ้นเท่ากับ10 บาทเหมือนเดิมเพราะท่านลาออกไปแล้วแต่ถ้าท่านยังไม่ลาออกอยู่นะครับใจเย็นๆให้สหกรณ์ มีผลกำไร สะสมขึ้นมา จนท่านสามารถถอนหุ้นคืนได้ อันนี้ก็เป็นโอกาสหนึ่งแต่ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เรื่องนี้ก็ยกตัวอย่างนิดหนึ่งนะครับมาเห็นว่าหุ้นของสหกรณ์นั้นมีโอกาส ที่จะ ไม่ได้รับคืนเมื่อสหกรณ์ขาดทุนสะสม นะครับถ้าเกิดสหกรณ์มีกำไรท่านก็รับเงินปันผลนะครับเพราะฉะนั้นเราในฐานะ ที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ต้องคอยสอดส่องดูแลนะครับ คอยสอดส่องดูแลสหกรณ์นะครับติดตามผลการดำเนินงาน นั่นเพราะเป็นหน้าที่ของสมาชิกสหกรณ์นะครับไม่ใช่ว่ามาประชุมใหญ่ เซ็นชื่อค่าประชุมเสร็จกลับบ้าน ผมในฐานะที่เป็นวิทยากรในวันนี้ที่มาพูดคุยเราเข้าใจก็ต้องขอแสดงความเสียใจสมาชิกสหกรณ์ท่านนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับที่ผมยกประเด็นขึ้นมาเรื่องของผลการถอนหุ้นเมื่อสหกรณ์ขาดทุนก็คิดว่าสมาชิกคงเข้าใจนะครับแล้วก็ ถ้าอยากจะรู้เรื่องหุ้นสหกรณ์นะครับก็สามารถเข้าไปติดตามใน YouTube ผมได้นะครับผมได้จะทำไว้เนื้อหาในเรื่องของหุ้นสหกรณ์ ตั้งแต่การถือหุ้นคุณบัตรของหุ้นนะครับเรื่องการถอนหุ้นเรื่องต่างนะครับก็มีอยู่ครบใน เนื้อหาที่ผมทำไว้นะครับใน YouTube นะครับขอสามารถเข้าไปติดตามได้ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ ผมจะยกตัวอย่างนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของข้อบังคับสหกรณ์นะครับ เพราะว่าในข้อบังคับของสหกรณ์นั้นนะครับก็มีอยู่แตกต่างอยู่2ประเภทด้วยกัน ก็คืออันที่1สหกรณ์ ไม่ได้แก้ไขข้อบังคับนะครับว่าด้วยเรื่องการ จ่ายเงินค่าหุ้นคืนในกรณีที่สหกรณ์ขาดทุนสะสม นั่นคือไม่ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมในข้อบังคับไว้ส่วนอันที่2ก็คือสหกรณ์ ที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมในข้อบังคับไว้ว่า เมื่อสหกรณ์ขาดทุนสะสม สหกรณ์ จะต้องดำเนินการ ตามที่นายทะเบียนสหกรณ์ให้คำแนะนำไว้ ก็คือดังนี้นะครับ กรณีที่สหกรณ์ขาดทุนสะสมหรือมีแนวโน้มจะขาดทุนสะสมให้ชะลอการจ่ายคืนค่าหุ้นแก่สมาชิก ที่พ้นจากสมาชิกสภาพในระหว่างปีจนกว่าจะปิดบัญชีประจำปีและคำนวณมูลค่าหุ้นที่จะจ่ายคืนแก่สมาชิก นั่นคือที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมไว้นะครับ ผมขอยกตัวอย่างนิดหนึ่งนะครับ มีสหกรณ์แห่งหนึ่งนะครับ สหกรณ์นั้นไม่ได้มีการแก้ไข ข้อบังคับว่าด้วยการจ่ายคืน ค่าหุ้นในกรณีที่สหกรณ์ขาดทุนสะสมนะครับก็คือมีผลดังนี้นะครับก็ผมยกตัวอย่างให้ดูนิดหนึ่งนะครับก็คือเป็นแนวคำพิพากษาที่สมาชิกฟ้อง กับสหกรณ์นะครับขอถอนหุ้นคืนนะครับก็มีดังนี้นะครับก็คือ ขอยกตัวอย่างเพื่อประกอบ ให้ท่านสมาชิกได้เข้าใจนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของการถอนหุ้นคืนซึ่งเกิดขึ้นจริงนะครับเกิดขึ้นจริงแล้วก็มีสมาชิกมาขอถอนหุ้นคืน2รายด้วยกัน แต่ผล ของคำพิพากษาที่เกิดขึ้น2รายนี้แตกต่างกันกนะครับและก็ สมาชิกสหกรณ์แห่งหนึ่งนะครับ มาขอถอนหุ้นคืนจากสหกรณ์ นะครับโดยขอลาออกจากการเป็นสมาชิกเมื่อวันที่5ตุลาคม 2556 นี่คือนายกนะครับส่วนนายขอนะครับ มาขอลาออก โดยยื่นหนังสือลาออกกับสหกรณ์ในวันที่10มกราคม 2557 นะครับ สหกรณ์ก็ไม่ อนุมัติ ในเรื่องของการต่อรุ่นนะครับแล้วก็ไม่ชำระเงินนะครับก็สมาชิก2คนนี้ก็ไปฟ้องต่อศาล ก็ปรากฏว่าในวันที่3มกราคมนะครับ2557นะครับ สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ได้มีหนังสือถึงสหกรณ์แห่งนี้นะครับบอกว่าสหกรณ์นี้มีแนวโน้มที่จะขาดทุนสะสม แล้วก็ให้สหกรณ์นั้นงด การจ่ายค่าหุ้น ให้กับสมาชิกไว้ก่อนจนกว่าจะมีการ สอบ บัญชีเสร็จนะครับ เพราะฉะนั้น2คนนี้นะครับก็คือนายกและนายขก็ได้นำ คำฟ้องขึ้นสู่ศาล นะครับปรากฏว่า ผล การพิพากษาของศาลได้มีคำพิพากษาไว้ ในทำนองที่ว่า สหกรณ์แห่งนี้ ไม่มี การ แก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับหรือไม่มีการกำหนดไว้ในข้อบังคับเกี่ยวกับการจ่ายคืนค่าหุ้นในกรณีที่สหกรณ์ขาดทุนสะสม ปรากฏว่า ศาลได้มีคำพิพากษาว่า ให้ยึดถือนะครับหนังสือของสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ที่ มีมาถึงสหกรณ์ในวันที่ 3 มกราคม 2557 เป็นหลัก เพราะฉะนั้นคนที่ ลาออกก่อนวันที่ 3 มกราคม 2557 ก็คือนายก นะครับซึ่งลาออกเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2556 ก็มีสิทธิ์ได้รับเงินค่าหุ้นเต็มจำนวนนะครับ ส่วนนายขอ นะครับซึ่งลาออกเมื่อวันที่ 10 มกราคม 2557 ก็นายขอก็ไม่รับ เงินค่าหุ้นนะครับตามที่ถอนไว้เพราะสหกรณ์นี้ขาดทุนสะสมจนติดลบนะครับเพราะฉะนั้นผลคำพิพากษานี้ ที่เอามาชี้แจงให้พวกเราได้เห็นในวันนี้นะครับก็คือศาลได้ยึดถือเอาวันที่หนังสือสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์มาถึง สหกรณ์ เพราะฉะนั้นคนที่ลาออกก่อนที่หนังสือของสำนักงานตรวจมาถึงก่อน ก็มีสิทธิ์ได้รับเงินค่าหุ้นเต็มจำนวนนะครับส่วนคนที่ลาออกหลังจากที่หนังสือสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์มาถึงในวันที่ 3 มกราคมก็ ไม่รับเงินค่าหุ้นนะครับก็ถือว่ารับเคราะห์ไปนะครับเพราะฉะนั้น แนวคำพิพากษานี้ที่เอามายกตัวอย่างนี้ แต่เป็นแนวคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับยังไม่ได้อุทธรณ์ยังไม่ฎีกาแต่ก็ถือว่าถึงที่สุดเพราะว่าทั้งโจทก์และจำเลยก็ไม่ได้ อุทธรณ์ต่อศาลสูงก็ถือว่าคำพิพากษานี้ถึงที่สุดเพราะฉะนั้นยกตัวอย่างให้เห็นนะครับส่วนสหกรณ์ตอนนี้นะครับส่วนสหกรณ์ที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับแล้วจะมีผลดีต่อสหกรณ์นะครับ ก็คือ ไม่ต้องรอหนังสือสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์นะครับเพราะว่าในข้อบังคับได้กำหนดไว้แล้วนะครับว่าถ้าเกิด สหกรณ์นั้น มี การถ้าเกิดสหกรณ์ขาดทุนสะสมหรือมีแนวโน้มที่จะขาดทุนสะสม ให้ชะลอการจ่ายคืนค่าหุ้น แก่สมาชิกที่พ้นจากวิภาพ นะครับ ระหว่างปีจนกว่าจะปิดบัญชี และคำนวณมูลค่า หุ้นที่จะจ่ายคืนแก่สมาชิกเพราะได้เขียนไว้ในข้อบังคับแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปศาลก็ไม่ต้องตีความมากนะครับแต่ก็จะลำบากหน่อยคือสหกรณ์ที่ยังไม่ได้แก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับในเรื่องของการจ่ายคืนค่าหุ้นในกรณีที่สหกรณ์ขาดทุนสะสมนะครับก็ถือว่า เป็นแนวคำพิพากษาที่เอามาให้ดูนะครับก็แล้วก็มีประโยชน์เพราะฉะนั้นสหกรณ์ที่ยังไม่ได้แก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับ ในเรื่องนี้ไว้ก็ควรจะต้องไปทำนะครับเพราะเป็นประโยชน์กับสหกรณ์นะครับก็ถือว่าวันนี้ก็คงจะเป็นเนื้อหาที่มีสาระและมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการจะทำคลิปดีๆมีสาระให้กับวงการสหกรณ์ต่อไปนะครับก็เข้าไปกดถูกใจนะครับกดติดตามหรือกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการจะทำคลิปดีๆมีสาระต่อไปนะครับ ในวันนี้คงมีแค่นี้นะครับสวัสดีทุกท่านครับ